ทีนี้มาถึงเข้าสู่ภาคคำนวณละ เมื่อกี้เป็นเกริ่นนำเป็นทฤษฎี จะคำนวณค่าคงที่สมดุลเนี่ยครับ คือสมดุลมันจะมีค่าคงที่สมดุลอยู่ค่าหนึ่งในสมดุลหนึ่งหนึ่งนะ เพื่อให้เข้าใจความหมายนะครับ เรามาดูสมดุลนี้เป็นสมดุลของก๊าซแอมโมเนีย พี่เขียนดูเลยนะ ค่าคงที่สมดุลคือ ให้เธอเอาความเข้มข้น คือก๊าซในระบบเนี่ยครับ สมมติอยู่ในภาชนะขนาดหนึ่งลิตรนะครับ มีมีก๊าซอยู่กี่โมลก็วัดเอาวัดปริมาณมา ก็คือจำนวนโมลของไฮโดรเจนเนี่ยหารด้วยปริมาตรเนี่ยกลายเป็นความเข้มข้น มีไฮโดรเจนอยู่กี่โมเลกุลครับในนี้ สามโมเลกุลก็คูณกันสามครั้ง ไนโตรเจนมีโมเลกุลเดียวก็คูณครั้งเดียว แล้วค่อยหารด้วยสารตั้งต้น เอาผลิตภัณฑ์ขึ้นก่อน แอมโมเนียมีสองโมเลกุลก็หารสองครั้งอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าอะไรครับ เขียนยืดยาวมันเสียเวลา ก็เลยกลายเป็น อย่างนี้ถูกไหม งั้นแท้จริงแล้วมันก็คือการเอาเลขที่ดุลนะครับ มายกกำลังนั่นเอง ยกกำลังของความเข้มข้นนะ เราเรียกอันนี้ว่าค่า K ค่า K เนี่ยจะเอาผลิตภัณฑ์คูณกันทุกตัว หารด้วยสารตั้งต้นคูณกันทุกตัว แต่เขียนอย่างนี้มันช้า ยกกำลังเอา โอเคนะครับ ไปต่อ ไปต่อแล้วนะ ดังนั้นค่าคงที่สมดุลคืออัตราส่วนของผลิตภัณฑ์หารด้วย ผลคูณของผลิตภัณฑ์ทุกตัว หารด้วยผลคูณของสารตั้งต้นทุกตัว นั้นพี่เขียนอย่างนี้ผลคูณของ Product ทุกตัว หารด้วยผลคูณของสารตั้งต้นก็ตัว S แล้วกันนะ ทุกตัว แต่ถามว่าทุกตัวจริงหรือเปล่า มันก็ไม่ใช่ทุกตัวเสมอไปนะ มาดูข้อกำหนดนะครับ มันจะมีข้อกำหนดข้อจำกัดแล้วก็เงื่อนไขของมันนะครับ ตรงนี้จดทันพี่ลงล่างแล้วนะ มาดูเงื่อนไขกัน เราจำพื้นฐานกันว่ามันคือผลคูณผลิตภัณฑ์ทุกตัว หารด้วยผลคูณผลิตไอสารตั้งต้นทุกตัว เงื่อนไขต่อไปนี้ครับ ดูคำนวณจากความเข้มข้นในหน่วยไหนเท่านั้นครับ เทอมค่า K ต้องมาจากความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตรเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้หน่วยอื่นในการคำนวณค่า K ต้องโมลต่อลิตรเท่านั้น ทีนี้สิ่งที่เป็นโมลต่อลิตรเนี่ย ก็คือเอาโมลหารด้วยปริมาตรใช่ไหมความเข้มข้นของ solid กับ liquid เธอนึกภาพ solid ขนาดก้อนมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะของแข็งปริมาตรจะเปลี่ยนยาก โมลก็มาจากน้ำหนักหารด้วยโมลโมเลกุลใช่ไหมครับ สมมติเธอมีกำมะถันก้อนหนึ่ง น้ำหนักมันก็คงที่โมโมก็ต้องคงที่ ขนาดก้อนก็คงที่ ฉะนั้นของแข็งเนี่ยจะมีความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตรที่คงที่ เพราะมันปริมาตรเปลี่ยนไม่ได้ liquid ก็เช่นกัน มันไม่เปลี่ยนปริมาตรถูกไหมครับ งั้นสิ่งที่ ไอ้คงที่อย่างเงี้ยเราจะไม่นำมาคำนวณ เราจะนำเฉพาะสิ่งที่เป็นความเข้มข้นมัน variation ได้อะ ก็นั่นก็ดูก๊าซก๊าซเนี่ยปริมาตรเปลี่ยนง่าย พอมันขยายตัวปั๊บความเข้มข้นเปลี่ยน อันนี้ใช้คำนวณได้ เพราะมันเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆ aqueous แค่เติมน้ำหรือระเหยน้ำออก ความเข้มข้นก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ ฉะนั้นสองอย่างนี้ใช้ในการคำนวณค่า K solid liquid เราจะไม่ใช้ งั้นอันนี้เราไม่ใช้ใครครับ ไม่ใช้ solid อันนี้ถูกไหมเราจะไม่นำโซเดียมคลอไรด์มาคำนวณ อันที่สองเราจะไม่ใช้อะไรครับ เราจะไม่ใช้น้ำเนื่องจากมันเป็น liquid ความข้นคงที่ อันที่สามเราจะใช้แค่คาร์บอนไดออกไซด์ งั้นเราจะไม่ใช้สองตัวนี้เลยคือแคลเซียมคาร์บอเนตกับแคลเซียมออกไซด์เราจะไม่ใช้เลย เนื่องจาก solid ความข้นคงที่ งั้นค่า K ของตัวนี้เขียนยังไง ก็ค่า K เท่ากับ สมมติเขียนต่อ K เท่ากับ ก็ C ซี โอ สองเลย ไม่มีแล้วตัวอื่น เพราะว่า solid เราไม่ใช้ ก็สั้นๆแค่นี้ครับ บางคนเฮ้ยจริงเหรอ มันก็แค่นี้จริงๆนะ แล้วค่า K ต้องอ้างอิงจากสมการทุกครั้งนะครับ อันนี้ข้อสามดูหน้าต่อไปจะเข้าใจทันที อันนี้เธอต้องลองฝึกนะครับ อ่ะ ลองเขียนค่า K ดู เอาข้อหนึ่งถึงสี่ก่อนครับ หนึ่งนาทีน่าจะเสร็จนะครับ อ่ะ ลองดู เขียนเองก่อนนะ เขียนเองก่อนแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมาดูนะครับหลังจากทำไปได้ข้อสองข้อ ก็จะมีคนผิดที่ข้อสอง ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ดีครับ ลืม solid เอา solid ใส่ไปด้วย ก็จะมีพวกนี้ผิดอยู่เยอะเหมือนกัน ข้อสามก็จะลืมยกกำลังเลขดุล อะไรอย่างนี้ก็จะมีนะครับ ก็คอยระวังไว้ก็จะไม่เป็นไม่มีปัญหาแล้วตอนสอบ คอยระวังเท่านั้นเอง อ่ะพอทำเสร็จปั๊บทำทำก่อนทำให้เสร็จก่อนพี่จะไม่เร่งนะครับ ทำเสร็จปุ๊บสังเกตข้อสามข้อสี่ครับ ถ้าดูสมการเวลาสังเกตจะต้องสังเกตทีละอย่างสังเกตสมการก่อน เฮ้ยสมการสองอันนี้มันทำไมกัน มันเขียนย้อนกลับใช่ไหมครับแล้วมาดูค่า k k สามกับ k สี่มันทำไมกัน มันกลับใส่เป็นส่วนแปลว่า ข้อสังเกตก็คือถ้าเราเขียนสมการ ย้อนทิศทางเข้ามา มันก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนถูกไหมเพราะขวาจะต้องอยู่บนซ้ายจะต้องอยู่ล่างเวลาเขียนค่า k งั้นก็คือกลับสมการค่า k ก็ inverse มันถูกไหมครับ ถ้ากลับสมการ ก็ ก็ต้องทำไมครับ ก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนถูกไหม กลับสมการต้องกลับเศษส่วน อ่ะห้าถึงแปดครับลองทำด้วยตัวเอง สี่ข้อนี้เช็คแล้วไม่มีปัญหาอะไรเพราะไม่มีอะไรหลอกเท่าไหร่แค่ให้ฝึกเขียนให้คล่องเท่านั้นเอง เขียนให้คล่องครับเวลาทดจะได้เร็วๆเทคนิคที่พี่ให้เนี่ยจะทำให้เธอทำข้อสอบได้เร็วกว่าคนอื่น มาดูข้อห้าถึงข้อแปดบ้าง อ่ะเขียนเองครับเขียนเอง เขียนเองก่อนแล้วค่อยดู ข้อห้าคู่กับข้อหกข้อเจ็ดคู่กับข้อแปดไม่มีปัญหานะครับใครยังหลงลืม solid อยู่บ้าง ไม่ลืมนะสถานะเราต้องดูให้ให้ชัดเจนทุกข้อ คงไม่มีใครโดน solid แล้วนะ ทีนี้มาดูข้อห้าหก แล้วก็เจ็ดกับแปดสังเกตได้ว่าอะไรครับ สังเกตสมการก่อนสมการห้ากับหกมันทำไมกัน มันเหมือนกับอัตราส่วนเลขดุลมันเป็นสองเท่าของกันและกันใช่ไหมครับก็เหมือนกับว่าเราเอาสมการที่หกไปคูณสอง จะได้สมการที่ห้า อย่างอย่างนั้นใช่ไหมหรือเหมือนกับเอาสมการที่เจ็ดคูณด้วยเลขสองเข้าไปทั้งสมการก็จะได้สมการที่แปดสังเกตว่าถ้าเราเอาเลขอะไรก็ตามไปคูณสมการ เลขนั้นก็ต้องไปยกกำลังที่ค่า k ถูกไหม สังเกตไหมครับ เห็นไหมเนี่ย เอาเลขสองเข้ามาคูณปุ๊บก็เลยกลายเป็นกำลังสองทุกตัว นั้น ถ้า ข้อสรุปเธออาจจะสรุปด้วยคำพูดเธอเองก็ได้นะ ถ้าคูณ สมการ ด้วย ด้วย n นะครับด้วยค่า n n คือจำนวนเต็มอะไรก็ได้ ค่า k ต้องกำลัง n ด้วย N อาจจะเป็นเศษส่วน ถ้าคูณสมการด้วยหนึ่งส่วนสองค่า K ก็ต้องยกกำลังหนึ่งส่วนสองก็คือถอดรากที่สองนั่นเอง ได้ข้อสังเกตแล้วทีนี้ ข้อสังเกตตรงข้อเจ็ด แปดเนี่ยครับมันจะโยงกับข้อเก้าอ่ะลงมาดูข้อเก้า พี่ขยับมานิดนึง ให้มันยังพอเห็น อ่ะอย่างนี้ละกัน ข้อเก้าเนี่ยครับค่า K เขียนอย่างนี้ K เก้าก็ ถ้าเธอดูดีๆนะครับ อ๋อต้องโยงมาถึงข้อสิบเลย นะ เธอโยงมาเองนะอันนี้อย่างนี้นะ ข้อสิบเนี่ยค่า K คืออะไรครับ K สิบ K สิบคือ K สิบเหลือแค่นี้ สังเกตดีๆ K เจ็ด เอาดู K แปด K เก้า แล้วกัน เอส โอ สอง ที่เกิดขึ้น ก็ถูกใช้ต่อกับออกซิเจนตรงนี้กลายเป็น เอส โอ สาม สังเกตไหมว่าแปดกับเก้ามันเกิดต่อเนื่องกัน เกิดต่อเนื่องกันเนาะอันนี้ก็ต้องตัดกันไปโชะโชะปั๊บ ออกซิเจนถูกใช้ทั้งหมดกี่โมเลกุลครับ สามก็กลายเป็นสาม ซัลเฟอร์ก็อยู่นี่ เอส โอ สาม เกิดขึ้นมาสองโมเลกุลก็อยู่นี่ งั้นสมการที่แปดกับเก้าเกิดต่อเนื่องกัน กลายเป็นสมการที่สิบ งั้นค่า เค สิบ มันน่าจะเกิดจาก เค แปด กับ เค เก้า ทำอะไรกันครับ เค แปด กับ เค เก้า ต้องทำยังไงกันถึงกลายเป็นตัวนี้ จะลองใช้คณิตศาสตร์ดู สังเกตได้ง่ายๆว่า เอส โอ สอง ต้องตัดกันไปหมดใช่ไหมครับ นะ เอส โอ สอง ไม่อยู่แล้วเห็นไหม เอส โอ สอง อยู่ข้างล่างกำลังสอง เอส โอ สอง อยู่ข้างบนกำลังสองงั้น เค แปด กับ เค เก้า ต้องคูณกันใช่ไหมเพื่อให้ K ไอ เอส โอ สอง กำลังสองตัดกันไป นะก็กลายเป็นตัวนี้งั้น แปดกับเก้าเกิดต่อเนื่องกันสมการที่เกิดต่อเนื่องกันค่า K ต้องเอามา คูณต่อๆกันไปนะงั้นได้ข้อสรุปแล้วครับใต้ข้อสิบเขียนเลย สมการที่เกิดต่อเนื่องกันค่า K ต้อง เอามาคูณกัน อ่ะก็คืออย่างนี้นั่นเอง K สิบ เท่ากับ เค แปด คูณกับ เค เก้า นะครับนี่คือข้อสรุป ถัดมาอันนี้เป็นแบบฝึกหัด คิดว่าทำได้ไหมครับ ลองทำดูเดี๋ยวเราจะเข้าสู่คำนวณเต็มตัวแล้ว ข้อสอบจะเป็นแนวนี้ นี่คือข้อสอบพื้นฐานนะ ข้อสอบจริงๆจะออกยากกว่านี้เล็กน้อย เธอดูเขาให้สองสมการมาข้อสิบเอ็ดนะครับ สมการที่หนึ่งเนี่ย ให้ค่า K มานะสิบกำลังหก สมการที่สองให้ค่า K มา สองจุดศูนย์ สมการที่สามเนี่ย เธอต้องดูให้ออกว่ามันมันเอาสมการที่หนึ่งกับสองมาทำยังไงกัน ถึงกลายเป็นสมการที่สามได้ ค่า K ก็ต้องมาทำตามระบบที่เราเรียนมาเมื่อกี้อ่ะลองดูครับ เสร็จยัง เสร็จแล้วมาดูกันนะครับ คืออย่างนี้ วิธีการดูเร็วๆก็คือ เราดูตัวอย่างดู เอ็น สอง โอ สี่ เนี่ยครับปั๊บ มันมีที่เดียวคือตรงนี้ถูกไหมสมการที่สองเนี่ย มันต้องมากลายเป็นสมการนี้ มันอยู่คนละฝั่งเห็นไหมแปลว่า เค สอง ต้องโดน สมการสองต้องโดนกลับงั้น เค สอง ต้องอยู่ล่างถูกไหมครับ เค สอง ต้องอยู่ล่าง เลขดุล เลขดุลเท่ากัน ก็ไม่ต้องกำลังอะไรทั้งสิ้น ต่อมาดูตัวนี้แล้วกัน อ่ะ อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่แล้ว เห็นไหมฝั่งเดียวกันมาหาตัวดู ก็ เค หนึ่ง ก็ไม่ต้องไม่ต้องกลับ แต่ว่ามันต้องมีเลขดุลเป็นสอง ต้องกำลังสอง งั้นข้อนี้ก็คือ สิบกำลังสิบสองหารสองก็คือห้าคูณสิบกำลังสิบเอ็ดถูกไหมครับ ถัดมาข้อนี้ดูตัวไหนดี ดู เอ สอง บี สอง ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเอาตัวนี้คู่กันเลยเห็นไหมครับ แปลว่า เค สอง ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เห็นไหมเลขดุลก็ได้ฝั่งซ้ายเหมือนกัน ตรงนี้ดูเป็นก้อนเลยก็ได้ มันแค่กลับฝั่งเฉยๆถูกไหมครับ เลขดุลได้แล้ว แค่กลับฝั่ง ก็เลยกลายเป็น สี่คูณสิบกำลังลบสองหารด้วย ห้าคูณสิบกำลังสามได้เท่าไหร่ครับ แปดคูณสิบกำลังลบหกถูกไหม